Kaine ปรับใหม่สกิลหนึ่งแรงขึ้น และ cooldown สกิลหนึ่งลดลง จะกลับมาน่าเล่นแค่ไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ
Yeah, boy.
ตายตายตาย หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่เติมได้ชัวร์ป้าและมีเกมอีกมากมาย ทั้งบัตรเติมเกมหรือเกมออนไลน์ ก็สามารถเติมได้ที่ Golden เติมเกม ราคาถูกสะดวกปลอดภัย เติม RoV คูปองเข้าเร็วสุดๆ แถมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คิดจะเติมเกม คิดถึง Golden เติมเกมนะครับผม ลิงก์เติมอยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปเติมกันเยอะนะครับเขาจะจ้างผมต่อ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ปล่อยวางแล้วก็เดินหน้าต่อพี่ ก็คิดเครียดนิดนึง วิธีซูวิธีขึ้นซูขึ้นยังไงครับ ต้องแบกอะเล่นเก่งอะ ช่วงต้นซีซั่นมันเจอแต่คนเก่งครับช่วงนี้ <coughs> ขอบคุณครับแบทแมนเหรอครับ ใช่ครับ ตัวนี้คือแบทแมนนะ
My power looks familiar. Could it be that you met my cousin, Sinestrea?
จบบนโอเคครับ ผมโดนเล่นไปะเนี่ย เล่นได้นะกลางอะ ครึ่งหลอดนะ โลมัน เอาดี โคตรโหด โหดเกินไปเปล่าวะพี่ มวยโหดจัดสาระเลย เล่นดิพี่ข้างล่าง เดี๋ยวรอหายตัวแป๊บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ล่างผมอ้อมนะ ถอยเลยถอยเลยถอยเลยยาวเลยยาวเลย มันมีมังกรอยู่อะ ต้องให้มีคนมาช่วยอะ เฮ้ยมันโหเยอะว่ะ โหเยอะว่ะ
Power is for good or for evil.
เล่นเล่นเล่นดูหน่อย ก็มันก็มันก็เบิร์ดดีนะ อุ้ย ขอบคุณหนึ่งปืนนะยังมาดีน้องไงเกอ เวอร์เก็บไว้บ้างน้องสาว เล่นดิ
The lack of self-discipline.
อุ้ย โดดพลาด เฮีย
Yeah, boy.
โอ้ โอ้ ถ้าไม่ได้เพื่อนนี่น่าจะเบิร์ดไม่ตุยนะ บนกำลังไปนะ เส ไฮเตะมีล้าง
It hides in my cave during combat.
เฮ้ย เฮ้ย เสโทษว่ะ ยึกยักว่ะ
ของเราถูกโจมตี
แม่งโทษที เฮ้ยใจเย็น เรียบร้อยเลย เลือดโลพี่ มันมาสามตัวพี่ ไม่น่าเลย อมเพื่อตุย คือผมบอกแล้วผมไม่เล่นนะเมื่อกี้ มันไม่มีอันติอ่ะ มันต้องมีคอมโบครบเซตนะ ต้องมีอันติถึงจะเล่นได้ เมียดอยู่นี่ ชุดหนึ่งไม่ตายวะ ต้องรอก่อน ห้าวิ สามวิ โอเค แม่งกลางสอง สามตัว
One must surpass their worst to become indomitable.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยีน่าอยู่นี่นะ มันก็ต้องกลัวบ้างแหละ เห็นเอกอะ
My power looks familiar. Could it be that you met my cousin, Sinestrea?
เฮ้ย ไม่ไปเล่นล่างดิ ไปเล่นล่าง ไปเล่นล่าง เราปล่อยดาร์กล่างอะเราเราต้องเล่นล่างนะ
A murder committed is not to be
มังกรเสียฟรีอะดิ
for anyone or anything.
บนสอง สาม มันแยกกันเล่นนะเว้ย อุ้ยโดน โอ้โห โดนสโลว์เลยปะเนี่ย อุ้ย โอ้โห แม่งฟิกต่อเลย แบบนี้ใครซวยอะ ผมรอให้เตะลำอะแม่งไม่ลำสักทีนะ คือถ้าให้เตะลำผมแบบสตันได้ไง มันไม่ลำสักทีอะ เฮ้ย ดูฟลอเรนหน่อย มาแล้ว ยีน่าอยู่นี่ ดูยีน่าให้อยู่
Yeah, boy.
ตายตายตาย เฮ้ย เมดเมดระวังระวังลมลมเออ ให้ตีอยู่กลาง เมดสองตอนนี้สองสองตัวใจเย็นนะ โอ้โหแม่งกว่าจะตีตุยโอ้ตีโคตรนานพี่ มันเก่งขึ้นยังไงเนี่ยรู้สึกมันเหมือนไม่ได้เก่งขึ้นเลยนะโอมิอาร์มไป
From me beckons your end.
กำลังไปกำลังไป สวัสดีครับใช่ครับน้องหนมช่องใหม่ มันเก่งขึ้นยังไงเนี่ยพี่เคนอ่ะโอ้คุณเอกก็แรงแล้วมันเบิร์ดชุดเดียวไม่ตายอ่ะพี่มันต้องเข้าออกอ่ะโอ้โห ป่ามันอยู่ล่าง โอ้ตายเองว่ะ เอ้ากูไม่ตายก็แรงนี่ ก็แรงนี่ว่ะ ไหวป่ะตรงนั้นอะ สวยดีแมวดีมากน้อง ดีมากน้อง กลางเข้าล่างเข้า อ้ เอา โอเคได้แหลกหนึ่งสวย เล่นด้วยได้ครับคุณเดอะเบสมาเลย แอนเน็ตรูนแทงเออแอนเน็ตมันรูนแทงปะวะ ผมว่าใช่ชัวร์เลยแอนเน็ตอะ แม่งรูนแทงชัวร์แม่งเบิร์ดไม่เข้านะ โดนเจาะระบบอะ โหคีล่ามัน full damage อะสวยไม่แรงก็แปลก เอาดี เดี๋ยวต้องรอให้มันเปิดแหวนก่อนใจเย็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใจเย็นเฮ้ย
Of self-discipline transforms men into
เฮ้ยใจเย็นค่อยๆเล่นดิไม่ต้องรีบดิ
ป้อมเลนกลางของเรา
ทำไมเรารีบเล่นกัน
โจมตี
มันดักอ่ะเอาแล้วเราไปโดนมันดักได้ยังไงวะ
Your team has destroyed a tower.
กำลังไปนะ เปิดปะวะเอ้ย เปิดเปิดมันเปิดก่อนรถ
Surprise, motherfucker.
ได้คนได้คนได้คนได้สองเลยพี่ได้สอง คุมละคุมละ อุ้ย สวย เสดิวะ เสดิวะ หายตัวแบทปรับใหม่ใช่ครับทำไมมา stream ไปช่องนี้ครับช่องหลักจะโดนแบนถาวรครับจบเลยจบเลย หายตัวแบทปรับใหม่ใช่ครับมันหายตัว auto นะ ดีน่าจะเกิดนะเราเล่นได้แหละ สองมวยต่อยอะจบละชิวๆสวย จี จี วู้ อมจบได้ มันเล่นยากนะมันต้องพึ่งเพื่อนอะผมว่ามันตี object ยากอะ เอกมองว่ามันมันยากมากเลยนะพี่แบทแมนอะเอาดี ผมว่ามันมันยากนะ มันก็โอเคนะแต่ว่าผมมองว่าแม่งยากอยู่อะเอาดีมันต้องพึ่งเพื่อนไปว่ะแบทแมนอะ โอ้โหมาว่ะเจาะระบบจัด สังหารมากสุดว่ะ เก้าจุดหก damage ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็โออยู่อะแต่ว่าแม่งพึ่งเพื่อนเยอะไปว่ะ เอ็ม วี พี เล่นต่อนะครับว่างสองที่นะใครอยากเล่นด้วยมาเลยนะครับ